ตอนนี้ฉันอยู่ในที่ที่แสนสงบ แสนสบาย ร่างกายของฉันผ่อนคลาย สบายสบาย ฉันรับรู้ถึงความรู้สึกของกล้ามเนื้อที่ค่อยๆคลายออก คลายออก สบาย สบาย กล้ามเนื้อใบหน้า หย่อน คลาย คิ้วที่ขมวด ค่อยๆคลายออก คลายออก อย่างอ่อนโยน กล้ามเนื้อลำคอ หัวไหล่ หย่อน คลาย กล้ามเนื้อแขน คลายออก คลายออก จรดปลายนิ้วมือ กล้ามเนื้อหน้าอก ท้อง แผ่นหลัง หย่อนคลาย หย่อนคลาย กล้ามเนื้อเอว สะโพก คลายตัวออก หย่อนคลาย กล้ามเนื้อขา หย่อนคลาย หย่อนคลายจรดปลายเท้า กล้ามเนื้อทั่วร่างของฉัน หย่อนคลาย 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 สบาย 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 จนฉันรับรู้ถึงความเบาสบาย รับรู้ถึงความสงบ สงบ นิ่ง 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 ลึก ลึก ลึกลงไป ทุกที ทุกที ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์ที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของฉัน ฉันค่อยๆปล่อยลมหายใจออกอย่างนุ่มนวล และทุกครั้งที่ฉันหายใจ ฉันรู้สึกว่าความตึงเครียดและความกังวลในร่างกายของฉัน ค่อยๆละลายหายไป ละลาย หายไป มันเป็นธรรมชาติที่ร่างกายของฉันจะแข็งแรงดี ถึงแม้ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่ร่างกายของฉันรู้ ร่างกายของฉันมีเซลล์อยู่เป็นหลายล้านตัว ซึ่งมีจิตรับรู้ส่วนตัว เซลล์เหล่านั้น ล้วนรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพื่อสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นในตัวเอง ตอนที่อาการไม่สบายของฉันเริ่มขึ้น ฉันไม่ทันรู้ตัว ไม่รู้วิธีดูแลตัวเอง ซึ่งหากตอนนั้น ฉันมีความรู้เหมือนในตอนนี้ อาการเหล่านั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าใจถึงสาเหตุของความไม่สบายในครั้งนี้ ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าฉันเป็นอย่างไรที่ต้องประสบกับอาการไม่สบายในครั้งนี้ ฉันเพียงแค่ปลดปล่อยอาการไม่สบายในครั้งนี้ออกไปจากร่างกายของฉันอย่างอ่อนโยนในท้ายที่สุด ไม่สำคัญหรอกที่มันได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่ามันกำลังหันหลังกลับลำอยู่ในขณะนี้ มันเป็นธรรมชาติที่ร่างกายของฉันต้องใช้เวลาสักหน่อย เพื่อปรับทิศทางสู่ความแข็งแรงและความผาสุก ไม่มีอะไรต้องรีบร้อน ร่างกายของฉันรู้ดีว่าต้องทำอย่างไร ความแข็งแรงและความผาสุกเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับฉัน ตัวตนภายในที่เป็นพลังต้นกำเนิดของฉัน รับรู้เข้าใจ และมีความเชี่ยวชาญในร่างกายที่มีความสลับซับซ้อนของฉัน เมื่อเซลล์ในร่างกายของฉันร้องขอสิ่งที่ตนต้องการ เพื่อนำความสมดุลและสภาวะที่แข็งแรงสมบูรณ์ พลังงานต้นกำเนิดก็ขานรับ และตอบสนองต่อคำร้องนั้นอย่างรวดเร็ว ฉันอยู่ในมือหมอที่เก่งมาก นั่นคือร่างกายของฉัน ที่มีความสามารถดูแล เยียวยา ฟื้นฟูตัวเองได้เป็นอย่างดี บางครั้งฉันมีความรู้สึกไม่สบายตัว เจ็บปวด เป็นอาการที่บ่งชี้ว่า พลังจากต้นกำเนิดได้ตอบสนองต่อการร้องขอของเซลล์ในร่างกายของฉัน ความรู้สึกไม่สบายตัว เจ็บปวด เป็นตัวบ่งชี้ที่วิเศษและแม่นยำ ที่บอกว่าความช่วยเหลือกำลังเดินทางมา ฉันจะทำตัวให้สบาย รู้สึกผ่อนคลาย กับความรู้สึกไม่สบาย ความเจ็บปวด เพราะว่าฉันเข้าใจว่ามันบ่งบอกถึงอาการที่กำลังดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ร่างกายของฉันผ่อนคลายมากขึ้น มากขึ้น เพื่อเปิดให้มีการสื่อสารระหว่างร่างกายกับพลังจากต้นกำเนิดของฉัน หน้าที่เพียงอย่างเดียวของฉันคือ ผ่อนคลายและหายใจ สบายสบาย ฉันทำได้อยู่แล้ว และฉันทำได้อย่างง่ายดาย ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้า ฉันรับพลังงานแห่งการเยียวยา และความสงบเข้าสู่ร่างกายของฉัน พลังงานนี้เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยความรัก เมื่อฉันหายใจออก ฉันปล่อยวางทุกความเจ็บปวด ความกลัว และความกังวล ออกไปจากร่างกายของฉัน ออกไปจากร่างกายของฉัน ตอนนี้ฉันจินตนาการถึงแสงสว่างที่อ่อนโยนและอบอุ่น แสงนี้กำลังส่องลงมาจากด้านบนของฉัน เป็นแสงแห่งการเยียวยา ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่บริสุทธิ์ แสงนี้กำลังเข้าสู่ร่างกายของฉัน ค่อยๆไหลผ่านจากกลางศีรษะ ลงไปจนถึงทุกส่วนของร่างกาย ลงไปทุกๆส่วนของร่างกายของฉัน ทุกๆส่วนของร่างกายของฉัน แสงแห่งการเยียวยานี้กำลังเคลื่อนไปยังบริเวณที่มีสิ่งแปลกปลอมที่ไม่จำเป็นต่อร่างกายของฉันอยู่ แสงนี้ทำหน้าที่ชำระล้างและฟื้นฟูทุกเซลล์ที่ได้รับผลกระทบ ฉันเห็นภาพเซลล์ที่ไม่สมบูรณ์กำลังหดเล็กลง เล็กลง เล็กลง และละลาย ละลาย ละลาย หายไป หายไป ละลาย หายไป หายไป ทุกครั้งที่ฉันเห็นสีเขียวในจินตนาการของฉัน ฉันรู้สึกถึงความสดชื่นและการฟื้นฟูอย่างลึกซึ้ง สีเขียวนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเจริญเติบโต ความสดชื่นและการเยียวยา ฉันรู้สึกถึงพลังอันมากมายมหาศาลและความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น และเพิ่มขึ้นในตัวฉัน ร่างกายของฉันตอบสนองต่อสารต่างๆที่ได้รับในทางบวก ยาและสารเหล่านี้ช่วยเพิ่มพลังและความแข็งแรงให้กับร่างกายของฉัน ร่างกายของฉันและพลังแห่งการเยียวยาทำงานร่วมกันอย่างแข็งขันในการฟื้นฟูบำรุงเซลล์ต่างๆให้แข็งแรงเป็นปกติ เป็นปกติ จนฉันรับรู้ได้ถึงพลังของความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันกำลังได้รับการฟื้นฟู ฉันรู้สึกได้ถึงความแข็งแรง แข็งแกร่ง และพลังชีวิตที่เริ่มเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ฉันยืนยันกับตัวเองว่าทุกเซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ร่างกายของฉันรู้วิธีที่จะรักษาตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในพลังแห่งการเยียวยาของมัน ฉันถูกเติมเต็มด้วยพลังแห่งความรักและการเยียวยาจากจักรวาล ตอนนี้ฉันจินตนาการว่าตัวฉันมีสุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง ฉันเห็นตัวเองใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเต็มไปด้วยพลังชีวิต ฉันรู้สึกถึงความรักและความขอบคุณจากการที่ร่างกายของฉันได้รับการเยียวยาแล้ว ฉันปล่อยให้แสงแห่งการเยียวยาทำงานต่อไป และเชื่อมั่นในพลังแห่งการรักษาของจักรวาล ฉันปล่อยวางทุกความกังวลและความกลัว เพราะฉันรู้ว่าฉันกำลังอยู่ในกระบวนการของการฟื้นฟู ฉันค่อยๆปล่อยให้แสงแห่งการเยียวยาหายไป จางหายไป แต่ฉันยังคงรู้สึกถึงความสงบและความแข็งแรงที่มีอยู่ในตัวของฉัน เมื่อฉันหายใจเข้าลึกๆ ฉันรู้สึกถึงพลังชีวิตที่เติมเต็มร่างกายของฉัน เติมเต็มร่างกายของฉัน ฉันค่อยๆขยับร่างกายเบาๆ เบาๆ และเมื่อพร้อม ฉันจะลืมตาขึ้น พร้อมรับวันเวลาใหม่ ด้วยความสดชื่นและพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม